แล่นเรือให้สุด เบสปิง งานนี้เหมือนกันมาก ยิ่งกว่าคู่กัน ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ลงคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นการเล่น challenge เทสที่เราสร้าง ร่างที่เราเป็น โดยต้องบอกเลยว่าภาพเทสที่สาวเบสได้สร้างขึ้น ดูสวยเซ็กซี่ขาวออร่าและเป๊ะทุกท่วงท่าเลยทีเดียว แต่งานนี้ร่างที่สาวเบสเป็นต้องบอกเลยค่ะว่าม่วนจอยแบบสุดๆ โดยเป็นคลิปวิดีโอในงานฉลองวันปีใหม่จากละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรที่เต้นม่วนจอยแบบสุดๆนั่นเองค่ะ แต่งานนี้ที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดกราดกันไม่หยุดก็คงจะเป็นหนุ่มปิงโอบนิธิซึ่งเป็นพระเอกซีรีส์ใหม่ของสาวเบสอย่าง One Night Stand คืนเดียวก็พอ โดยงานนี้หนุ่มปิงก็ได้เล่น challenge เทสที่สร้างร่างที่เป็น โดยเทสที่สร้างของหนุ่มปิงต้องบอกเลยว่าดูหล่อเท่และโชว์หุ่นแซ่บข้างทะเล พร้อมกันนี้ยังได้เห็นร่างที่หนุ่มโอบเป็น ก็เป็นการเต้นสุดมันกลางไลฟ์ที่กำลังพูดคุยกับเพื่อนๆและแฟนๆนั่นเอง นี่เรียกได้ว่ามีความคล้ายกันซะจริงๆ เพราะร่างที่เป็นเต้นเก่งเหมือนกันเลยล่ะค่ะ แถมยังมีความสวยหล่อให้ทุกคนได้เห็นอีกด้วย นี่แหละค่ะคือคนที่เหมือนกันตามหากันจนเจอแล้วนั่นเอง มั่นใจนะคะว่าซีรีส์ของ Club Friday จะไม่ใช่ซีรีส์สุดท้ายที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันอย่างแน่นอน จะต้องมีทั้งละครและซีรีส์เรื่องอื่นๆ มาเล่นคู่กันให้แฟนคลับได้ฟินจิ้นไม่หยุดอย่างแน่นอนค่ะ ใครอยากลงเรือปิงเบสตอนนี้ก็ลงได้แล้วนะคะ บอกได้คำเดียวค่ะว่าฟินเวอร์เลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณปิงโอบนิธิและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ